อย่างแรกเราต้องหักตรงสะโพกก่อน
อย่านะเว้ย อย่าทำอะไรกู อย่า
ไก่หนึ่งตัวเราสามารถทำอาหารได้ทั้งหมด ตั้งแต่หนังไก่ไปจนถึงเครื่องใน ถ้าเรารู้วิธีชำแหละที่ถูกต้องก็ไม่มีส่วนไหนที่ต้องทิ้ง
มีใครเคยแล่ไก่มาแล้วบ้างไหมครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกัน สอนกันไปช้าๆ
ได้เลยครับ
ครับ
การลับมีดก็สำคัญกับการแล่ไก่นะครับ อย่างแรกเราต้องหักตรงสะโพกก่อน
อย่านะเว้ย อย่าทำอะไรกู อย่า ไอ้ดุ อย่านะเว้ย ไอ้ดุ อย่า
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono 29